เตรียมมาตรวจงานเขาก็ต้องขยันเป็นธรรมดาซอยตีนเด็กๆอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยการสักอย่างอะ
แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมลายไม้จะเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับน้องก็เก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับผมคลิปที่แล้วที่เราพาไปดูที่แม่สอดมันจะเป็นสแตนเลสอบดำแล้วก็ผสมอลูมิเนียมสีดำแต่เนี้ยมาดูสแตนเลสสีสแตนเลสแบบเงาๆนะครับยี่ห้ออะไรนะ
โซเล็ก
นี่รับประกันให้เลย
50 ปี
5 ชั่วโมงนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ กราบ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 เหนื่อยกราบสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกอล์ฟโฮมสแตนเลสวันนี้เราจะไปหาลูกค้าชื่อคุณผึ้งนะครับหน้างานอยู่สามโคกเนาะปทุมธานีเป็นประตูอลูมิเนียมนะครับผมแบบสวยๆที่จริงอ่ะก็มีผู้จัดการชื่อก๊อฟเหมือนกันนะครับเข้าไปก่อนแล้วเนาะแล้วก็ลูกน้องไปอยู่2ชุดนะครับวันนี้แต่เราจะไปซุ่มตรวจงานดูนะครับดูมันจะตั้งใจทำงานกันไหมจะเจอกันที่หน้างานครับผม จะถึงแล้วนะครับจะถึงแล้วอีกประมาณ300 เมตรเนาะตาม GPS ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันเนาะ ปกติไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับผมอะเดี๋ยวมาดูมันจะเป็นยังไงกันโอ้รถ นะครับซ้ายนะครับนี่ตาม GPS มาถูกไหมเนี่ย นี่ โอ้โห มาดแมนมาดแมนผู้จัดการเนี่ย เห็นแล้วตกใจเห็นแล้วตกใจโอเคเดี๋ยวตามไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม มัดแมนมัดแมนมันเหรอก็วุ้นเหรอ
โอ้ธรรมดากะ เตรียมมาตรวจงานเขาก็ต้องขยันเป็นธรรมดา ที่นั่งซอยตีนเด็กๆอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยการสักอย่างอะ
อันไหนที่มันไม่สะอาดเอาลิ้นเลียเลียหน่อย
คือมองไม่เห็นภาพ
อ่ะจอนโชว์ เนี่ยครับมาตรวจงานที่สามโคกนะครับงานก็จะเป็นประมาณแบบสแตนเลสผสมกับอลูมิเนียมลายไม้เนาะแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมลายไม้จะเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ ลูกน้องก็เก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมน้องว่าเป็นยังไงเนาะสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โป๊แล้วก็บอกเอง นี่แต่งว่า
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกอล์ฟโฮมสแตนเลสนะครับผมรับทำสแตนเลสทั่วประเทศไทยตอนนี้เราอยู่ที่สามโคก
สามโคกสามโคกปทุมธานี
เชอรี่สามโคกหรือเปล่า
ไม่ใช่ คิดทางนั้นอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ก็ตอนนี้เรามาอยู่บ้านลูกค้าชื่อ
คุณผึ้ง
คุณผึ้ง
ใช่ครับคุณผึ้งเป็นคนเหนือ
เป็นคนเหนือคนเหนือนะเจ้า
บ้านเดียวกัน
ถูก ใช่แต่เขามีบ้านอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเราจะพามาดูสแตนเลสผสมอลูมิเนียมสีดำนะครับแบบมาใหม่พิเศษคลิปที่แล้วที่เราพาไปดูที่แม่สอดมันจะเป็นสแตนเลสอบดำแล้วก็ผสมอลูมิเนียมสีดำแต่อันเนี้ยมาดูสแตนเลสสีสแตนเลสแบบเงาๆนะครับแล้วก็อลูมิเนียมดำนะครับลองดู
ครับไปครับไปชมกันครับผม นี่ก็จะมี ประตูเล็กนะครับ ประตูเล็กในบานด้วยนะครับผมสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้านะครับผม
กรก็ใส่เป็นกร ยี่ห้ออะไรนะ
โซเล็ก
นี่รับประกันให้เลย
50 ปี
5 ชั่วโมงนะครับ
จะบ้าหรือไง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
รับประกันยาวๆนะครับตลอดอายุการใช้งานใส่ของดีแพงหน่อยได้กำไรน้อยนิดเดียวแต่มีความสุขทำให้ลูกค้าเขาได้ของดีๆ
ใช่เราไม่ต้องมาเคสบ่อย
เปิดเข้าไปตัวนี้ใส่เป็นบานพับสแตนเลสหมดนะครับ304นี่ตากล้องถ่ายดูใน304สแตนเลสทั้งหมด304หมดนะครับนี่ประตูเล็กในประตูใหญ่ตามเข้ามาดูด้านในนะครับ นี่ดูก่อนการเปิดมีเบรกด้วยนะครับเนี่ยเวลามันจะเลย นี่เห็นไหมไม่เลยนะครับมีเบรกด้วยกรโซเล็กนี้นะครับอย่างดี หูช้างก็เป็นสแตนเลส304นะครับล้ออะไรพวกอะไรทุกอย่างเราจะทำเป็น304หมดเลย
ใช่
เห็นไหมล้อ ตรงนี้ก็จะเป็นซี่3 อัน
3 ซี่
6หุ่นเนาะ
6 หุนบวกกับอลูมิเนียมสีดำนะครับสีพิเศษนะครับช่องห่างอยู่4
เห็นไหม
หุนนะครับนี่ช่องห่าง4 หุน
เจ้าของเขาไม่ชอบมันโป่งนะครับก็เอาบีบหน่อย
ครับ
อยากจะได้ไม่ทึบและก็ไม่โป่งก็เป็นประมาณนี้
ครับ
ตัวบูทยึดนี่บูทประคองนะครับนี่ก็เป็นซุปเปอร์ลีนใส่อย่างเงี้ยมันจะไม่เสียงดังนี่เป็นสแตนเลสมีรีโมทด้วยนะครับแต่ช่างไฟไม่มาต่อ
ช่างไฟไม่มีครับ มีสายห้อยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยว <laughs> มีสายไฟมาไม่ทัน
ไฟยังไม่มา
ไฟยังไม่มาไฟยังไม่มาในช่องล้อทุกอย่างช่องล้อทั้งหมด4ช่องเป็นสแตนเลส304หมด สวยงามอันนี้ก็นี่อลูมิเนียมสีดำ ที่6หุ่นเหลี่ยมเหมือนเดิมเว้นช่องไฟ4หุ่น นะครับผม นี่มาใหม่สีพวกนี้กำลังนิยมนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พึ่งเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดีค่
พึ่ง
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันเนาะว่าเป็นยังไง
ค่ะเอาซองผ้าป่ามาแจก
ส่งเข้าป่าด้วย
คนละซองพอดีเลย
พี่พึ่งเจอพวกผมผ่านช่องทางไหนครับพี่
ใน Facebook
อ๋อ
แล้วก็ใน Google
Google เนาะแล้วก็ Facebook เนาะ
ใช่ที่เรามองหาประตูที่ดีที่สุดสำหรับโรงงานของพี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
คุณภาพดีๆแล้วมาเจอน้องก๊อฟใน Google ใน Google
YouTube YouTube ก็มี Google ก็มี
ใช่
Facebook ก็มี
ใช่
แล้วก็
แล้วก็โทรไปบังเอิญโชคดีเจอเจ้าของพอดีเลย แล้วได้รับคำแนะนำนะ
ครับ
แล้วก็ร้านสแตนเลสมันมีตั้งเยอะอะพี่
อ่า
นึกยังไงแบบถึงมาสั่งร้านผมนะพี่
ก็ น้องค่อนข้างให้รายละเอียดที่ดีกว่าเข้าใจง่ายแล้วก็เห็นภาพและราคาถูก
ครับ อ่า
เย้
เราเป็นโรงงานขายส่งนะเลยถูก
ใช่
ครับผม
ใช่
แล้วก็มีโอกาสจะแนะนำเพื่อนๆอะไรอีกไหมครับพี่
มีแนะนำแน่นอนแล้วก็โรงงานที่สองพี่ก็จะสั่งทำกับน้องเลยนะคะหลังคาอาจจะทำหลังคาสแตนเลส
อ่าขอบคุณครับ ครับ
<laughs> ราคาโดนใจเนาะ
ใช่แถมไม่กระทั่งล้อเลยค่ะ
แต่ <laughs>
ของแถมมากมาย
ซื้อประตูแถมล้อ
ใช่
แต่ลืมบอกพี่ผึ้งเขาเป็นคนเหนือเหมือนกันแต่มาอยู่ที่ปทุมนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์ภาษาเหนือสักนิดหน่อย
สัมภาษณ์เป็นภาษาเหนือหน่อยนึงได้ไหม
โชคดีเนาะ
เดี๋ยวผมเป็นคนซับไตเติลให้
ได้ค่ะ
พี่ผึ้งอันนี้สแตนเลสนี่เงาก็ครับเลื่อมก็
เงาเจ้าเลื่อมนะเลื่อมหมาบเลี้ยนี่มาห้องแบบป้า เลี้ยมาห้องเลยนะ
เงาครับ เงาวิบเงาวับเอาลิ้นเลียเนี่ยลื่นไปเลยไม่มีสะดุด
ใช่ ใช่ลิ้นเลี้ยไม่มีสะดุด
ประตูนี่ประตูเบาครับพี่ประตูเบาครับ
เบาเจ้ายังจับเป็นกำนิ้วกำหนุนนี่ ยกเขาหรือหมอนกันเอาแผล
เบามากครับเหมือนเขาถือนุ่นถือนิ้วยกเบาเหมือนหมอน
ดีมาก
เดี๋ยวให้พี่ผึ้งเจ้าของบ้านลองเปิดเองดูเนาะว่าเป็นยังไง
ค่ะ
แมนนวลดู
ชอบไหมแมนนวลรีโมทก็มีนะครับแต่ไฟยังไม่มา
จะเกาะเอาตรงนี้เลยก็ได้นะคะเพราะความแข็งแรงมากจะเกาะส่วนไหนก็ได้
จับ ใช่ครับ
เบา
เบาหวิวเบาหวิวเบาหวิวเห็นไหม เป่าก็ยังไปเลย เห็นไหมคะ
โอเค
รีวิวประตูสแตนเลสน้องกอล์ฟนะคะ
ครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณพี่ผึ้งมากนะครับที่ไว้ใจวางใจนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสเดี๋ยวช่วงสุดท้ายให้พี่ผึ้งฝากร้านนะครับฝากร้านของพี่ผึ้ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
สำหรับโรงงานพี่ผึ้งนะคะชื่อโรงงานลัสิตาแลโบทารีนะคะเราเปิดทำการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเครื่องสำอางทุกชนิดโดยเฉพาะเกลือสครับนะคะขัดผิวทั้งสูตรสมุนไพรออร์แกนิกมีทุกสูตรเราทำ OEM ให้ลูกค้าด้วยทั้ง Product แล้วก็ Packaging ค่ะทุกอย่างครบวงจรแล้วก็สามารถทำการตลาดให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ
เบอร์ติดต่อหรือว่าผ่านช่องทางไหนได้ครับพี่ผึ้ง
อ๋อสามารถติดต่อพี่ได้ในเบอร์โทร 0973595162 นะคะหรือ Facebook ลัสิตาคอสเมติกค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผม
ได้ค่ะ
ครับ โอเคงั้นเราพวกเรา3คนนะครับก็ขอฝากนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลส168รับติดตั้งงานสแตนเลสทั่วไทยนะครับผม
จะใกล้จะไกล
งานใกล้งานไกลเรารับทำหมดนะครับผมโอเคยังไงก็ขอฝากเพียงแค่นี้ครับผมครับผม
ไปหมดเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ